ความสำคัญของวิชชาสาม ได้แก่ หนึ่ง บุพเพนิวาสานุสติญาณ ให้ระลึกรู้ถึงการเกิดการดับ ของ อายตนะ ธาตุ ขันธ์ ในอดีตกาล การเกิดการดับนั้น มีเหตุปัจจัยจากอะไรบ้าง แล้วส่งผล มาถึงปัจจุบันนี้อย่างไร สอง จุตูปาตญาณ ให้ระลึกรู้ถึงกิเลส กรรม วิบาก ของสัตว์โลกทั้งหลาย ว่าในการกระทำกรรมลงไป ด้วยเจตนาที่จะกระทำนั้นแล้ว